สัจจาธิฐาโน ควรมีสัจจะเป็นหลักมั่นอยู่ในใจ
รัก น่าใคร่ละเมียดละไม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในระหว่างที่ดิฉันได้นั่งกรรมฐานอยู่นั้น ก็ให้มีสัมผัสแปลกๆเกี่ยวกับภพภูมิต่างๆ ได้เข้ามารู้ ได้เข้ามาเห็น ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัว มีอยู่คืนหนึ่ง ในขณะที่ดิฉันนอนหลับอยู่นั้น มันก็มีอาการเหมือนเดิมค่ะ คือ ตัวหลับแต่จิตตื่น มันรู้มันเห็นทุกอย่าง และมีสติควบคุมได้ ดิฉันได้เห็นตัวของดิฉันเอง ยืนอยู่ในกล่องกล่องหนึ่ง แล้วกล่องนั้นก็ขยายเป็นภาพ มันเป็นที่ดินเก่าๆ และมีน้ำไหลผ่าน มีรั้วบ้าน และมีถนนเส้นเล็กๆ ผ่านหน้าบ้าน ในความรู้สึกนั้น มันเป็นผืนดินผืนเก่า และมันเป็นผืนดินของดิฉัน ที่ดิฉันเป็นเจ้าของ ถือกรรมสิทธิ์อยู่ ดิฉันเริ่มมองสำรวจไปรอบๆบ้าน แล้วทันใดนั้นเอง มันเหมือนมีพลังงาน พลังงานอะไรสักอย่าง ที่วิ่งมาจากที่ไกลๆ วิ่งเข้ามาใกล้ จนทำให้ดิฉันมองไปยังพลังงานที่กำลังพุ่งเข้ามา ค่ะ ดิฉันเห็นเป็นก้อนสีขาวๆกลมๆ แล้วมันก็เริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แล้วก็มาหยุดอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน แต่เขาไม่สามารถเข้ามาในเขตรั้วบ้านของดิฉันได้ แล้วเขาก็ขยายใหญ่ออกใหญ่ออก มันกลายเป็นภาพหัวกะโหลกค่ะ หัวกะโหลกของพราหมณ์ เขามาแต่หัวไม่มีตัว ไม่มีลูกตา มาแบบตาโบโบ กลวงสีดำ แต่ผมสีขาว หนวดเคราสีขาว และมีลูกประคำสีขาว ประดับอยู่บนศีรษะของเขา กะโหลกอันนี้ขยายใหญ่ ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วมีเสียงเปล่งก้องกังวาน แล้วถามดิฉันว่า กระผมมาเพื่อขออนุญาต ผ่านที่ดินผืนนี้ ขอให้ท่านได้กรุณาอนุญาตให้ผมและพวกพ้องได้ผ่านที่ดินผืนนี้ด้วยเถิด เสียงนั้นก้องกังวานและทรงอำนาจมาก แล้วดิฉันก็เกิดความสงสัยว่าทำไมต้องเจาะจงผ่านที่ดินผืนนี้ด้วย เพราะยังมีที่ดินอีกหลายที่ที่เขาสามารถที่จะไป และเนื่องด้วยเขาคงจะเข้าใจในสิ่งที่ดิฉันกำลังคิดอยู่นั้น หัวกะโหลกนั่น ก็ได้พุ่งตรงเข้ามา มาหยุดที่หน้าของดิฉัน และตาก็จ้องตา แต่แปลกที่ดิฉันไม่มีความรู้สึกตกใจกลัวอะไรเลย ดิฉันจ้องเข้าไปที่ในตา ตาที่ไม่มีตา มันเป็นกลวงกลวงโบโบสีดำสนิท ใช่ค่ะ ใบหน้าของกะโหลกนั่น ห่างดิฉันแค่คืบ สักพัก กะโหลกนั่น ก็ได้เล็กลงเล็กลงเล็กลง จนกลายเป็นหัวกะโหลกศีรษะมนุษย์ แล้วลอยออกไปไกลประมาณหนึ่งเมตร ใกล้ออกจากใบหน้าของดิฉัน และ เลื่อนต่ำลง ไม่ลอยอยู่เหนือหัวของดิฉัน เขาส่งผ่านความรู้สึกออกมาแต่ไม่เปล่งเป็นวาจาเสียงดังเหมือนเมื่อก่อน เหมือนเขา ได้สุภาพและลดความอหังกาลง เขาได้ ส่งความคิดมาว่า มันมีที่ดินเพียงผืนนี้ผืนเดียว ที่สามารถผ่านไปได้ หนทางอื่นปิดหมด แล้วพวกเรา รอคอยทางนี้ เป็นเวลานับร้อยร้อยปี ได้โปรด ได้โปรดอนุญาตและเอ่ยวาจา ให้เราผ่านที่ดินผืนนี้ด้วยเถิด และด้วยความรู้สึกเวทนา คือจากเมื่อก่อนเขามาแบบตัวใหญ่แสดงความอหังกามาเหมือนกับนักเลง จะผ่านไปให้ได้จะผ่านไปให้ได้ แต่ตอนนี้ เขาเหมือนความรู้สึกมันเหมือนเขาเล็กลงเขามาขอความช่วยเหลือ แล้วด้วยจิตใจของดิฉันมันก็รู้สึกอ่อนยวบลง มีแต่ความอ่อนโยนและอยากจะช่วยมันเวทนา ดิฉันจึงได้อนุญาตและเปล่งคำพูดออกไปว่าได้ เราอนุญาตให้พวกท่านและตัวท่านผ่านที่ดินผืนนี้ไป และขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ผ่านไปยังทางที่ท่านต้องการที่จะไป ขอให้ท่านโชคดีทุกคน แล้วหัวกะโหลกนั่นก็เสียยิ้มออกมา แล้วผงกศีรษะลง แล้วดิฉันก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา มันไม่ใช่แค่นั้นสิคะ ตั้งแต่คืนนั้นมาหรือตั้งแต่วันนั้นมา มันแปลก แปลกที่ร่างกายของดิฉัน น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น มันเหมือนกับแบก แบกของที่หนักหรือคล้ายๆกับแบกกระสอบข้าวสาร ที่ ที่หนัก หนักเพิ่มเป็นสามสิบเท่าสี่สิบเท่า อย่างมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ดิฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้จะลุกขึ้น แต่มันหนักมันลุกไม่ขึ้น ดิฉันได้หงายหลัง นั่งเก้าอี้เหมือนเดิม ทำไมตัวมันหนักแบบนั้น ดิฉันสงสัย สงสัยมากแต่ไม่มีคำอธิบาย คือดิฉันได้ลืมไปแล้ว กับความฝัน ความฝันในคืนนั้น ซึ่งเวลามันผ่าน ผ่านมาเป็นอาทิตย์หนึ่ง ที่ดิฉันทรมาน ทรมานกับอาการหนักอยู่แบบนั้น แล้วดิฉันก็ได้รู้สึกเอะใจขึ้นมา เอ๊ะ มันมีอะไรแปลก เพราะตัวเราอะไม่ฝันเลยนะ ถ้าจะฝันมันต้องเป็นลางสังหรณ์อะไรสักอย่าง อันนี้คือดิฉันบ่นพึมพำออกมา แล้วสักพักมันก็ย้อนกลับไปว่ามันฝันแปลกเห็นหัวกะโหลก เขามาได้ขอผ่านทาง คือที่ดิน ใช่ ที่ดิน เท่านั้นแหละ หัวสมองของดิฉันมันเหมือนกับฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา ใช่ที่ดิน ร่างกายของคนเรา มันประกอบไปด้วยธาตุ คือดิน น้ำ ไฟ ลม แล้วมันก็ไม่แปลกที่ภพภูมิเขา มันไม่มีธาตุดินที่จะมาให้เกาะ เพื่อที่จะได้อาศัยบุญ แล้วก็ผ่านไปยังอีกทางทางหนึ่งที่เขาอยากจะไป ใช่ค่ะ และทันใดนั้น ดิฉันได้นึกถึง ได้นึกถึงเนี่ย ความฝัน ความฝันอันนี้แล้ว ดิฉันจึงได้ เอ่ย เอ่ยในใจ ในขณะที่ยังนั่งอยู่บนโต๊ะ ในอาการที่หนักๆพอลุกไม่ขึ้นนั้นอยู่ว่า พวกท่าน ได้ขอผ่านทางใช่ไหม คำว่าผ่าน ไม่ใช่ให้อยู่ จงรักษาสัจจะนั้น ถ้าท่านได้เห็นผ่าน และท่านได้บุญจากเราไปแล้ว ก็ขอให้ถอยห่าง และเดินทางต่อไปซะ แล้วพวกท่านคงจะรู้ว่าเราเป็นคนรักษาสัจจะแค่ไหน แค่นั้นเองค่ะ ความรู้สึกเหมือนมวลพลังงานหนักๆที่กำลังแบกรับอยู่นั้น มันค่อยๆจางลงจางลงจนกลายเป็นน้ำหนักปกติ ตัวเบาขึ้นแบบ แบบแทบไม่น่าเชื่อ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นกับเรา นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ภพภูมิ เขาไม่มีกาย เขาจึงมาคอยอาศัยมนุษย์ เพราะมนุษย์สามารถสร้างบุญและบุญมหาศาลนั้นคือบุญจากการภาวนานั่นเอง แล้วในคืนนั้นเราก็ได้เห็นคำตอบ ก็จะไม่ให้เยอะได้ยังไง ก็จะไม่ให้หนักได้ยังไง ทั้งหมด สี่ร้อย กว่าคน เยอะมาก เราเห็นเป็นผู้คนใส่ชุดสีขาวเหมือนผ้าป่าน ที่ไม่ได้ย้อมสี เหมือนคนสมัยโบราณเขาใส่กัน เป็นแค่เสื้อตัดไว้ให้สวมลงที่หัว ทุกคนใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่ที่แปลกตาออกไป คือพราหมณ์คนนั้น คราวนี้เขาไม่ได้มาแค่ศีรษะ แต่เขามาทั้งตัว เขามีไม้เท้ามาด้วย ทุกคนมาขอบคุณ ไม่ได้กล่าวคำว่าขอบคุณ แต่ทุกคนส่งยิ้มหันมาทางที่ดิฉันยืนอยู่ แล้วทำหัวโค้งคำนับ พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส พร้อมกับพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าคนนั้น ได้กล่าวคำขอบคุณเสียงดังก้องกังวาน และยิ้มมาทางดิฉันว่า ขอบคุณท่านมาก พวกเรารอเวลานี้มานานนับหลายๆร้อยปีแล้ว พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของท่านในครั้งนี้เลย พวกเราลาก่อน